อรุณสวัสดิ์ค่ะทุกคน ตอนนี้เกดอยู่ที่เสียมเรียบค่ะ กำลังจะไปนครวัดกันค่ะ ตอนนี้เช้าแล้วเราจะไม่ทันแล้ว ตอนแรกอะค่ะ ว่าจะปั่นจักรยาน แต่ทุกคนลงความเห็นว่าปั่นไม่ไหวหรอกมันร้อน ก็เลยไม่ปั่นแล้วค่ะ นั่งรถเหมือนเดิม
ไปเลยวันนี้
นี่เราก็มาตรวจ สวัสดีค่ะ
เรามองยามมันเหรอ
ที่นี่เปิดตั้งแต่ตีสี่ครึ่งใช่ไหม อ๋อ แล้วทุกคนก็มาตั้งแต่ตีสี่ครึ่ง
ค่ะ โอเคขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ เกดก็อยากปั่นจักรยาน แต่ว่ามีอยากปั่นอยู่แค่คนเดียวเนี่ย คนอื่นเขาอยากนั่งรถ อ่ะ
ผมไม่ไหว
ตามคนหมู่มากไปไม่ปั่นก็ได้ เดี๋ยวคราวหน้าค่อยมาปั่นจักรยานนะ เดี๋ยวหน้าหนาวจะมาปั่นจักรยาน อุ๊ย พูดหลายรอบแล้วไม่ได้ปั่นเลยอะ ตอนนี้เกดกำลังจะมาเข้าห้องน้ำค่ะ เรามีการ์ดนี้เราเข้าห้องน้ำฟรี
นี่ไง
อันนี้ค่าเข้าห้องน้ำสองพันเรียวเหรอ
ใช่คนที่ไม่มีการ์ดผมห้าบาท
เหรอ
ห้าร้อยอันนี้ของพี่
อ๋อ
คนที่มีการ์ดฟรีไอ้ที่มีเหมือนผมเนี่ยเหมือนพี่เนี่ย
คือ อ๋อ เกดเป็นต่างชาติใช่ไหม คนที่มีการ์ดนี้เข้าห้องน้ำฟรี ส่วนคนไม่มีการ์ดต้องเสียสองพันเรียว ส่วนเจยองเสียห้าบาทอะค่าเข้าห้องน้ำ
เดี๋ยว
แกมีไหม แกมีไหม
เดี๋ยวผมไม่เข้าผมเข้าป่าดีกว่า
<laughs> ตรงนี้คือบริเวณห้องน้ำค่ะ นี่เขาทำใหม่ มีร้านขายของขายข้าวเต็มไปหมดเลย นู้นยาวไปโน่นเลย แต่เดินมาตั้งไกลเลยค่ะนครวัดอยู่นู่นเนี่ย เมื่อกี้เดินมาตั้งไกลนะ อุ้ยเดินมาประมาณครึ่งกิโลได้เนาะ มาห้องน้ำอ่ะ
ก็ประมาณ
เออ
เยอะๆก็แตกก็ไม่แตกแล้วแหละมันเข้าไปข้างในเลยมันลั่น
<laughs> หลาน อ๋อมันย้อนกลับเหรอ
มันย้อนกลับไปหมดแล้ว
เราก็มาสายแล้ว พระอาทิตย์ขึ้นแล้วค่ะ
ให้มายืนถ่ายตรงนี้นะสวยนะ
เหรอ เดี๋ยวตรวจตัวก่อน นี่เราต้องตรวจตัวทุกนครนะ
มันเจ็บขา
ไอ้เต้ให้ชอบหน่อยไหมเราเลย
โอ้ สวยนะ
พี่เกตทำไมวันนี้ไม่ใส่ชุดไทยอ่ะอ่ะแบบสไตล์เกาหลีเลยนะ
เออ คือ อุ้ยใส่ชุดไทยมานครวัดอะสวยมาก แต่ก็ร้อนมากเช่นกันค่ะ <laughs> เมื่อวานอะเกือบตายคือมันร้อนมากไง คือสวยแต่ร้อน ก็เลยวันนี้เอาสบายสบายละกัน จริงๆเตรียมชุดมาเยอะเลย
ก็ยังสวยเหมือนเดิมนะ
เออ แต่ว่าเดี๋ยวไปนครธมอะฉันจะใส่ชุดไทยอีก
โอเค
เขาใส่ชุดสีขาวๆมาถ่ายรูปกับนครวัดกันสวยเชียว
ต้องให้สีแจมแจมอ่ะมันจะสวยหมด
อืม
จะเป็นสีดำกับสีน้ำเงินอย่างเดียว
อืม แล้วแกอะสีฟ้า
ไอ้เต็มชุดเลยนะกางเกงในมันก็ยังสีฟ้าเลย
ว้า ตรงนี้เขาก็มาจุดธูปไหว้ ไหว้ใครคะ
ตาพี่ กุกตาเรียก
คือใคร อ๋อ คือกุ๊กตาเรียส
อืม
เออ คือคนนี้อะค่ะ นั่นอะเขายืนอยู่ข้างในนั้น ตรงนั้น อ่ะ เขาไหว้กันเราก็ไหว้ดีกว่าเนาะ
เขามีความสำคัญยังไง
เราก็เดิน ตรงนี้คือกำแพงที่เรากำลังเดินผ่านนี่คือกำแพงวังนะ นี่เราก็เดินทะลุกำแพงออกมาแล้ว ว้าว สวยเนาะ เดี๋ยวนี้เขามีอาชีพถ่ายรูปด้วยนะคะ คือว่าเขาก็เอากล้องเขานั่นแหละถ่ายรูปให้เรา แล้วก็ส่งไฟล์ให้เราในโทรศัพท์อะค่ะ รูปละยี่สิบบาท
ต้องยันนะต้องบอกเขาว่าต้องเอากี่ภาพกี่ภาพแต่งั้นคนต้องเสียตังค์เยอะ
คือบางคนโดนเป็นร้อยดอลลาร์เลย เขาก็เดินตามถ่ายให้เราอะทางนครอะ ใช่ไหม
ใช่
เออ
ตอนนั้นเขาออกข่าวอยู่ใน เฟซบุ๊ก อ่ะเขาบอกว่าเขาไทยเขาเป็นลูกครึ่งไทยกัมพูชาข่าวมาไทยเขาเสียตั้งสามพันบาทคิดเงินดอลลาร์ก็เกือบร้อยอ่ะอย่างนั้นแล้วต้องบอกเขาว่าต้องเอากี่ภาพที่แท้ผิดตรงที่เขาบอกว่าไม่บอกว่าถ้ากี่ภาพกี่ภาพเขาให้เขาถ่าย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 ที่ไม่บอกเขาจะเอากี่ภาพไง
อืม อ่า เออนี่ขนาดรูปละยี่สิบบาทนะเนี่ย
ทีนี้มันเยอะ ก็เป็นรอยอ่ะ
โอ้เป็นร้อยรูปเลยเหรอ
มันรอยอ่ะ
เออ
โทษที่คนถ่ายเขาไม่ได้เขาไม่ได้บอกว่าอ้าวผมจะเอากี่ภาพกี่ภาพเขาไม่ได้บอก
อ๋อเออ
เขาก็เลยถ่ายเอาถ่ายเอาเวลาส่งเนี่ยส่งภาพละยี่สิบบาทมันก็เยอะไป
เออ เออ
ที่แท้ก็ผิดด้วย
เขาใส่กระโปรงสีขาวๆอย่างเงี้ย นั่นน่ะ ยืนถ่ายรูปน่ารักมากเลย
ด้วย
เขาถ่ายรูปกันน่ารักจัง ตรงนี้ค่ะ เป็นมุมถ่ายรูปยอดนิยมฮอตฮิตของที่นี่คือเห็นไหม ถ้าเรามาก่อนพระอาทิตย์ขึ้นน่ะ จะสวยกว่านี้อีก
ไปนครธม
นครธม
เอ้ย เขาถ่ายรูปอยู่
ที่ที่มีนาสี่เหลี่ยมอ่ะ
เขาถ่ายรูปอยู่แก
อ๋อที่นี่
และและไปก็ไปประพรมประพรมก็มีไอ้ต้นไม้ใหญ่ๆอยู่ข้างบน
เกดอะมาถ่ายคลิปที่นครวัดบ่อยแล้วนะคะ คือมีทุกช็อตทุกอย่างเลยอะทุกคนไปดูย้อนหลังได้นะคะ มีหลาย อี พี มาก ตรงเนี้ยเป็นสระสรงก็คือเป็นสระที่เขาไปอาบน้ำอะค่ะ นี่ เห็นไหม เขาก็มีบันไดมีแท่นกระโดดฟริ้วว่ายน้ำกัน มีสี่สระ เขาเขาเก่งมากเลยนะคะ คือสระเขาอะได้องศาเป๊ะเลยนะ คือสี่ด้านเท่ากัน ทั้งสี่สระเป๊ะๆเลยนะ ตรงนี้ที่เขา เชื่อว่าเป็นจุดกึ่งกลางของโลกอะค่ะ เพราะว่าเป็นจุดที่เอ่อ เข็มทิศอะไม่หมุนแล้วอะเป็นศูนย์องศาค่ะ นี่ น่ารัก ที่เราเดินอยู่ตรงนี้คือนครค่ะ เดี๋ยวเกดจะให้ดูว่า ที่เรามองมาแล้วเห็นยอดพระปรางหลายๆยอด นั่นก็คือยอดพระปรางของวัดค่ะ นี่คือวัดนะ ส่วนนี้คือนคร
ทางขึ้นบันไดเนี่ย ไม่กลัวมาก
จริงเหรอ
ดูดิ มันสูง
เดี๋ยว เดี๋ยวเราอะค่ะ จะต้องไปต่อแถวนั่นเขาต่อแถวกันอยู่ เพื่อที่จะขึ้นไปวัดข้างบนค่ะ เขาห้ามใส่หมวก ห้ามใส่สั้น ห้ามใส่สายเดียว ห้าม อ่า อะไรเนี่ย ถือร่ม
ห้ามเห็นไหล่
ลมใส่มัวคนทอง
ไม่ให้คนท้องกับเด็กขึ้นค่ะ เด็กต่ำกว่าอายุสิบสองปีห้ามขึ้น ผู้ชายก็คือห้ามใส่กางเกงขาสั้น เอ๊ะ อันนี้คือชุดสุภาพของผู้ชายค่ะ
ใช่
นี่ห้ามห้ามจับอัปสรานะ ที่เขาบอกว่าให้จับนมอัปสรา มันไม่จริงเลยนะคะ ห้ามจับ
ใช่
เขาบอกว่าถ้าใครอยากได้ลูกให้จับนมอัปสราให้ครบทุกรูปปั้นเขาห้ามจับนะคะ
เขา เขาไม่ให้จับ แต่บางคนมันไม่ดีไงมันชอบไปจับ
อืม
มันเสีย
นี่ต่อแถว
ใครเกดขึ้นไปก่อนเดี๋ยวจะถ่ายให้
เพื่อที่ จะขึ้นไป สูงมาก
ใช่
จะขึ้นแล้วนะ
Ici la Brescia.
สูงมากเลย เซยอง
ครับ
ฮัลโหล โอ้ยกลัวมากเลย
จะเป็นลม
โอ้ยจะถึงหรือยัง
ถึงแล้ว
ถึงแล้ว
ไปหนึ่ง
โอ้ยถึงแล้ว กลัว
มาอีกคนหนึ่ง สูง
มวยค่ะ
ผมเป็นลม พี่ไกลพี่ไกล
เป็นอย่างไรบ้างคะ คุณตุ๊กตา
หอมเลยค่ะกลัวความสูง ก็สนุกดีค่ะสนุกดี
นี่เขาจะมีบ่อน้ำสี่บ่อหนึ่งสองสามสี่ แล้วก็ตรงกลางนั้นก็คือวัดค่ะ
ไหนบ่
ไม่ไงมันบอก
นี่บอกไงกระโดดลงไปก็คือน้ำเนี่ย ลองกระโดดสิว่ายน้ำจอมแจมจอมแจมเลย น้ำถูกต้องค่ะ
Swimming.
อ่า เจยองไหวไหม
ไวสุดสุดใจเลยแหละ
ใจ สู้หรือเปล่า ไหว ไม่บอกมา
ไม่ไหว
ทั้งสี่มุมคือจะมีพระ อุ้ยเขาปิดนะ ปกติเขาให้ไหว้ มุมนี้คือพระนอนค่ะ เขาก็ไหว้กันอยู่ตรงนี้ค่ะ ถ้าเกิดว่าใครอยากได้ลูกอ่ะ เขาให้เดินจับนมอัปสราทั้งหนึ่งร้อยห้าสิบสองอัปสราให้ครบแล้วจะได้ลูก ดูเซยองถ่ายรูปให้พี่ไก่ ดูความทุ่มเทของนาง นี่เขาจะถ่ายให้เห็นยอดปราสาทนั้นนนแล้วดูแล้วดูท่าคุณตุกตา นางอัปสราตุกตา พระนาคปกค่ะ มุมนี้คือ พระยืนค่ะ เดี๋ยวเกดพาไปดูใกล้ๆเซยองเพื่อนรัก ทุกคนได้รูปสวยไปทุกคนนะคะ เพราะว่าช่างภาพเซยองนี่แหละ เขาถ่ายกับยอดพระปรางนี้ สวยๆ มุมนี้เป็นพระยืนค่ะ
ตอนแรก
จะลงละ ยอมใจก่อน สูงมาก ดูเซยองเราก็เดินสวยๆลงได้แล้วนะ
ถึงเส้นชัยแล้ว
คุณพระ เอาทำไมทุกคนเขาเดินหันหน้าลงกันหมดเลยอ่ะ เกดอะถอยหลังลง เซยองก็ถอยหลังลงใช่ไหม
คนนี้ยังกลัวเหมือนผมเลย
เซยอง แกก็ถอยหลังลงใช่ไหมโอ
ได้ แต่ใจผมยังสู้นะเต็มร้อย
้ คนอื่นเขาแบบเก่งกันมากเลยอ่ะ นี่สองคนนี้เดินถอยหลังสองคนนั้น เดิน
เดินถอยหน้า
เออ
ก่อนไม่มีราว
เขาทำไม่ได้
ใช่ เขาขึ้นไปได้ยังไงอ่ะ
ไม่มี
เออใช่ใช่
คืนได้ คนเขาอยู่
เนี่ย เมื่อก่อนถ้าเขาจะไปวัดกันเขาก็ต้องขึ้นเห็นไหม ดูบันไดนั้นอะขั้นเล็กกว่าบันไดที่เราเดินนี่อีกนะ แล้วก็ไม่มีราวจับแล้วก็ขึ้นไปถึงข้างบนโน้น โอ้ยคนสมัยโบราณอะเก่งมาก คุณพระมีคุณพระมาค่ะ คุณพระ คุณพระมาวัด
ตั้งปีสมัยโควิด
นี่เป็น
อากดพุทธนี่
ผนังแกะสลักเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับนครวัด ความเป็นไปเป็นมาโน่นนี่นั่น อันนี้เราก็อ่านไม่ออกหรอกปะ เราไปต่อเถอะ เรารู้เท่านี้ก็พอ
ผมไม่รู้เรื่องเลย
มีรถวิ่งมานี่ด้วยอ๋อตรงนี้จอดรถได้
ขับได้
โอ้ยจะเป็นลมแล้ว มันร้อนนะคะทุกคน แล้วคือเราเดินอยู่กันสามชั่วโมงแล้ว รู้สึกอยากจะเป็นลมมากเลยค่ะ ตอนนี้เราเดินออกมาจาก ปราสาทนครวัดแล้วค่ะ ตอนนี้สาวๆเขาก็เปลี่ยนชุดกันแล้วรวมถึงเกดด้วยนะคะ เกดก็เปลี่ยนชุดแล้วนี่ เรากำลังจะไปนครธมกันค่ะ นี่ค่ะเกดใส่ชุดนี้
ไปที่
แล้วคนอื่นเขาใส่ชุดนั้นกัน
ชอบคนนี้มากเลยมันคนอินเดียแต่มันขาวเท่าหน่อย
เออเมื่อกี้ไปซื้อมาเหมือนกันแต่ว่าเกดอยากใส่ชุดนี้ก่อนเดี๋ยวใส่ชุดนี้เหมือนพวกเขาเหมือนกันแต่ที่ปราสาทต่อไปปราสาทตาพรม
เป็นคนอินเดีย
สำหรับคลิปนี้เกดคงต้องขอจบแค่นี้นะคะ
ตาพรมแล้วก็ใส่สีขาวไง
พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ที่คาดเป็นสบายอย่างนี้ไหม
เขาก็เช่าชุดสวยๆมาถ่ายรูปกันตรงนั้น อุ้ยทำไมมีคนถ่ายรูปเยอะจังเขาเช่าชุดกันมาน่ะ เยอะแยะเลย
ปกติก็เสื้อสองมือเหมือนกันนะ
ตรงนู้นก็ใช่ ตอนนี้เขานิยมใส่ชุดโบราณสวยๆอะค่ะ ที่เป็นสบายเป็นอะไรเนี้ยถือร่มมาถ่าย มาถ่ายรูปกันที่นครวัด
ប្រមាណដែលសោយរាជក្នុងតំបន់កូនហើយគិតគិតថាពីរបស់គិតក៏បានសម្រេចរួច
น้องๆนักเรียนเขาก็มาทัศนศึกษากันค่ะ
នៅពេល រដ្ឋ ហារបស់ គិតបានសម្លាប់ស្ដេចទាំងពីរគិតក៏បានអភិសេកជាស្ដេចនៃផែនដីនេះដោយគ្រូរបស់គិតគ្រូរបស់គិតក្លាយជាស្ដេចផែនដីមួយឆ្នាំក្រោយក្លាយជាស្ដេចផែនដី។
ลิงตูดแดง มีลิงอยู่ตัวหนึ่งอ้วนมาก อี พี หน้าเกดก็แวะกินข้าวตรงทางไปนครธมค่ะ แล้วก็
ที่
ไปนครธมค่ะ
កោថ្នោតផ្ញើអ៊ី។